จะต้มจะยำจะผัด พี่ก็ถนัดถ้าให้พี่ร้องไปด้วย มาสิจ้าน้องคนสวย ถ้าน้องจะช่วย ร้องรำทำกิน สวัสดีครับผมต้อนรับทุกๆท่านเลยแล้วกันนะฮะมาอยู่ในรายการร้องรำทำกินแหม อี พี นี้ครับคุณผู้ชมครับผมเป็น อี พี ที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะไรประมาณนี้เราก็ต้องแบบว่าหาเมนูเมนูอะไรดีๆเด็ดๆเนี่ยแหละให้กับสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยได้ไปร่วมปาร์ตี้กันในสำหรับในครั้งนี้กันด้วยแต่ผมติดอยู่อย่างหนึ่งตอนนี้กำลังคิดอยู่เหมือนกันนะฮะว่าในช่วงของเมนูปีใหม่สำหรับในครั้งนี้เนี่ยยังนึกไม่ออกเลยว่าจะเอาเมนูอะไรดีและเพื่อที่จะมาร่วมกวนของผมในวันนี้เนี่ยใครจะมาร่วมกวนกับช่วงของปีใหม่ในวันนี้ผมขอคิดแป๊บนึงแล้วกันนะครับว่าใครจะมาในวันนี้วะ
มาแล้วโอ
เดี๋ยวก่อนคุ้ณ
ย
บ้าหรือเปล่าตกใจหมดเลยเนี่ยมากันได้ไงเนี่ย
ดีใจ มาร่วมวงฉลองปีใหม่
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับผมไม่ได้คิดว่าคุณจะมา
เอ้า
ผมคิดว่าจะต้องเป็นศิลปินโด่งดังที่จะมาทำกับข้าวกับผมสำหรับในวันนี้
เดี๋ยวก่อน คุณเต้คุณเต้
นี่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 
ทำไม
ศิลปินโด่งดังเนี่ยเขาอยู่แถบนี้เอ
อุ้ยจริงเหรออุ้ยจริงเหรอ
อ รับประกันคุณไม่มีผิดไม่มีพลาดแน่นอนศิลปินโด่งดังคนนี้นะเออจริง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกันจริงเหรอ ข้างนี้หรือเปล่า
ไม่มี
เบียร์พาใครมาหรือเปล่าบอก
มีนี่นี่นี่เขา
ดูไม่ใกล้ไม่ไกลแถวแถวนี้หน้าตาเขาออกจะแบบน่ารักน่ารักแบบว่าคิคุคิคุหน่อยฮะ
เออเขาอยู่ไหนวะ เอ อ นี่ไงเจ้าของเพลงอีหมังหลูไม้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เพลงนี้ดัง
เดี๋ยวเดี๋ยวชื่ออะไรนะ
อีหมังด้วยเหรอ
อีหมังหลูไม้
มันชื่อเพลงว่าอีรูมังง่ายพี่น้องเอ้า ไม่อีมังรูไม่มาจากไหนแล้วอะ
คุณรู้ป่ะเนี่ยว่าคุณมารายการอะไร
เห็นว่า
ผมรู้เลยว่าห้องเชือดนะฮะและนี่
ห้องเชือด คุณผู้ชมครับห้องเชือดสัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้นะฮะติดตาม
เดี๋ยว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 ก่อน
และ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ให้เกียรติพิธีกรด้วยว่ะ
และยังไงเราวันนี้เนี่ย
คืออย่างนี้เมื่อสักครู่เนี่ยผมบอกคุณผู้ชมไปว่าเนี่ยเทปเนี้ยเป็นเทปปีใหม่และเนี่ยคือผมกำลังหาเพื่อนมาร่วมปาร์ตี้
คุณเต้ เออเออ
กับข้าวก็ยังไม่ได้นึกเลย
อ้าว
ว่าแบบจะทำอะไรกิน
มีเพื่อนด้วยเนาะ มีเพื่อนเนาะ
เออ
ก็พอมีนิดหน่อย แล้วก็ไม่คิดว่าเพื่อน
ไม่
สองคนนี้จะมาเยือนที่นี่
อ่า
กับข้าวกับปลามันก็พอแล้วมั้งเนี่ยปีใหม่เป็น
กับข้าวก็ไม่มีแล้วปลาก็ไม่มี
นักเก็ต นักเก็ตเป็นฝ่ายพอแล้ว
เออ กับข้าวกับปลาไง
เอาอย่างนี้
ยังไง
เมนูปีใหม่ทั้งที
ทำไมฮะ
ขอนำเสนอ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวันนี้นั่นก็คือเมนูไก่ทอดวิงแซ่บ
โอ้
โอ้ ย
มาได้ไงอ่ะ
ทุกคน แต่ในตอนช่วงเวลานี้นะฮะขอบคุณก่อนแล้วกันนะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับ
ครับ
Agro Healthy
อุ้ยนี่กินแล้วผิวใส
นี่
นี่
นี่นี่นี่
อวดผิวได้อวดผิวได้นี
ไม่ใช่แค่ว่าเฉพาะกินนู่นกินนี่อย่างเดียวต้องดูแลสุขภาพด้วยครับ
่ อ่า จากภายในไง
จากภายในสู่ภายนอกนะอ่าถ้าเกิดอยากจะดูแลผิวอย่างที่เบียร์บอกนะฮะดูแลผิวดูแลกระดูกตามข้อต่างๆ
อ่า
อย่างนี้นะฮะ
โอ้
ฟ้าใสคอลลาเจนพลัส
โอ้โหดีดี
อ่าตัวนี้เขามีส่วนผสมของคอลลาเจน
ทานแล้วดี
ดี
ด้วยคอลลาเจนนี่มันจะช่วยทำให้หน้าดึงดังดึงดังดึงดังอ่า
ใช่ อ่าน่าจะดูวิงวิงทันที
อ่า ถูกต้อง
อ่ายังมีอีกอย่างหนึ่งคุณแบงค์
อโกรเฮลตี้
คุณนี่ดี
อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์โอ้โหดีมากเลย
ดี ดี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 
เออ
นี่เลย
ดีเธอ
คาคาร่า
เออ
นี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปวดข้อปวดเข่า
เสริม เสริมภายในสู่ภายนอกโดย
เออ
เออ
เฉพาะคนอายุเยอะๆขึ้นอายุคนเราเพิ่มมากขึ้น
ถูกต้อง
อ่าแบบเนี้ยแบบเนี้ยอ่ะ
ถ้าเกิดว่าได้ทานคาคาร่า
อ่า อ่
อ่ะฮะ
กระดงกระดูกก็จะดีขึ้น
า
ดีมากข้อต่อก็จะดี
ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
เออ
ผมยังไงฝากด้วยแล้วกันถ้าเกิดใครสนใจนะครับผมนี่เลยนะฮะเข้าไปทาง
ครับ
ไลน์ หรือว่า Facebook ของ Agro Healthy กันได้ ที่ผมเตรียมมานะฮะสำหรับในวันนี้นะ
ครับ
นี่เลยไก่สดในวันนี้
อ่
โอ้โ
นะไก่สดในวัน
านี่
ห
นี้ต้องสด
เลาะสดสด
ครับครับครับ
ต้องสดต้องสด
เออ
มีอะไรอีกครับ
มีแป้งอเนกประสงค์ครับผมแป้งกรอบ
อืม
โอ้มีอะไรอีกครับ
ยังมีนี่เลยเป็นท็อปปิ้งของเราหน่อยหนึ่ง
อะไร
อ่า
อ่าเพื่อจะทำให้รสชาติเนี่ยมันดูกลมกล่อมมากขึ้นอ่านี่ครับผมนี่มีชีสครับผงชีสนะฮะผงปาปริก้าแล้วก็ผงแซ่บสำหรับในวันนี้กันด้วย
โห อ่า
นี่
ครับ
แล้วก็เตรียมน้ำมันนะครับผมเพื่อจะไว้ทอดอีกอย่างหนึ่งก็เตรียมน้ำสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อจะมาเขย่าเขย่า
อ๋อ
ง่ายๆเดี๋ยวไปทำพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชม
ครับไปเลยคร
ครัับ
บ
เอางี้คุณแบงค์หน้าที่ของคุณคุณเปิดขวดน้ำมันก่อนเลย
ครับ โอ้โ
เออนี่นี่นี่
เ
ห
นี่มันยากเหลือเกินเปิดขวดน้ำมันเนี่ย
อ อยากมันเป็นวิธีที่ยากเหลือเกินสำหรับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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 ขวดน้ำมันไม่จำเป็นต้องทุบตูด
เออ เดี๋ยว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  เนี่ยเนี่ย
วิธีการเปิดขวดน้ำมันนะครับเมื่อเราได้น้ำมันมาแล้วเนี่ยเราจะมีเห็นฝาเขียวๆอย่างนี้เราเปิดอย่างนี้ครับ
ยังไงฮะ
คุณผู้ชม
นี่ไงนี่ไงนี่แหละเราเป็นคนแบบนี้เราต้องแบบนี้ตลอด
นี่แหละ นี่ นี่
เอ๊ะเทเลย
กระทะผมกระทะผมร้อนแล้ว
อ่า
นี่
อ่าใส่ไปเลยให้หมดเลยนะ
เออคุณใส่ไปเลยคุณเทไปเลย คุณใส่ไปเลย
อ่ายะถ
ให้หมดเลย
คืออย่างนี้ต้องบอก
ามาริม
น้ำมันต้องท่วมไก่นะ
คุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวเราใช่ใช่การทอดจะสำคัญที่สุดเลยนะ
าบุลา บุเลบุเลกิโตนะตี
ต้องบอกว่าเป็นน้ำมันใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว no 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 no
ตีนะ เต ฮะ ไม่ใช่เหรอ
no ยัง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 
ต่อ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 
นี่นี่เขา
โอ้นี่มันกระทะคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ต่อต่อบุญ จะบ้าเหรออันนี้จะทอดโอ้ตายแล้ว
เออ น้ำมันทอด นี่คุณผมมีเคล็ดลับ
อ่ะ
กับการที่จะทอดไก่และให้แป้งเนี่ยมันแบบว่ามันเข้ากันดี
ครับผม
เขาเรียกว่าบางกรอบ
เออบางกรอบนะบางกรอบ
แหมบาง
โอ
บางกรอบ
กรอบ
้
คุณคุณมีคุณมี
นี่ผมเอามาฝากสวัสดีปีใหม่
นี่ครับผม
ขอบคุณมากนี่
เอาไก่ไปจุ่ม
เอาไก่ไปจุ่ม
จุ่มน้ำ
น้ำ
น้ำหน่อยอ่ะ
ใส่เข้าไป
เอาไก่ที่จุ่มน้ำเอามาใส่ในกระมังเป็นอะไรที่ต้องละเอียดอ่อน
อ่ะจุ่มอ่ะ อ่ะจุ่มไป อ่ะจุ่ม
อ่าคุณคุณ
คุณผู้ชมครับนี่แหละฮะคุณจะต้องเลือกนี่คลุกเคล้า
นี่นี่
อ่ะคลุก
ให้
นี่นี่อ่ะยัง
ไป
เรียบร้อย
ไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
ไม่หมดอีกเหรอ
ผมมีแป้งอเนกประสงค์
หลังจากนั้น
อ่ะเทแป้งเลยนะฮะ
เทแป้งครับเป็นแป้งอเนกประสงค์ครับนี่คุณ
โอ้โห โอ้นี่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 ระวังระวัง่โดนกระทะระวังโดนกระทะนี่
นี โอเค อ่ะเอาแค่นี้อ่ะอ่ะ
เอาเอาเอาถาดมาเอาถาดมา
อุ้ยถาดถาดถาด
นี่
ถาดมา
นี้มาจากไหนครับ
ถ่ายมางี้ถ่ายมางี้
เอ
เลอะ
อ
โอ้
เออได้เลยเออ โป๊ะ
โอ้ ลองไหมเออเออ
โป๊ะ เอาเบียร์เบียร์หน่อยสั่นหน่อย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วสั่นตรงนี้ไม่ไหว
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ยินอ่ะเมื่อกี้
อุ้ย
ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินอ่ะ
อะไร เฮ้ยกระทะกระทะระวังกระทะระวังอันตราย
กระทะร้อนระวัง อ่ะ
อ่ะ
อันตราย
คุณครับแบบเขย่าไก่
เคล็ดลับ
เขย่า
วิงแซ่บ
พอแล้วมั้งพอแล้วมั้งพอพอก่อน เดี๋ยวก่อน
อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ
เฮ้ยระวังโดนโดน
ว่าว่าเหตุผลที่เราจะต้องเอาไก่ชุบน้ำ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
แล้วก็เอาแป้งใส่ทีหลังเนี่ยเพราะอะไรนะ
อ๋อเคล็ดลับมันอย่างนี้
มันเป็นเคล็ดลับอันนี้นะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ป้าวะ
เฮ้
โอ้
ย
ย สุดยอด
สวยงามนี่คือแป้งบางกร
อ๋อเคล็ดลับ
นี่
อบนะครับ
มันอยู่ตรงนี้
นี่อย่างนี้นี่นี่เห็นไหมคุณเห็นไหมเห็นไหมคุณไหมคุณเห็นไหม
ดีอ่ะ ดี
เออว่ะ
คุณเห็นไหมว่าแบบว่าแป้งเนี่ย
อ่ะ สวย
เออ
มันจะมา
สวย
ว่ะ
แบบนี้เหตุผล
สวย
ไม่ได้เล่นๆนะ
เพราะคือแบบนี้
สวย
อันนี้คือเคล็ดลับง่ายๆเลยคุณผู้ชมครับผมผมใส่
ไม่ได้เล่นๆนะ
เออ
แล้วนะ
เออเอาสิเอาสิเฮ้ยโอ้ทอดเก่งมากเลยเต้
เออนะ
เฮ้ย
เฮ้ยสวยงามผมบอกเลยเห็นไหม
ดีอ่ะ
โอ้
หุยสวยอ่ะ
ดี
เฮ้ย
เฮ้ยดีอ่ะ
โอ
เห็น้ป่ะ
ทอดเก่งอ่ะ
perfect อ่ะ
เออเห็นไหม
โอ้โหย
หุยทอดเก่งอ่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
โอ้ยดี
เฮ้ย
อีกแล้วอ่ะ
เห็นไหมแกไปร้องเพลงวันนี้
อ่ะ
อ๋อเหรอ
แกไปแขกรับเชิญเบียร์
ร้องรำทำกิน
ใช่ต้องมี
ก็ต้องร้องเพลงโอ้โหอยากฟังเพลงเพราะๆ
ต้องมีต้องมีต้องมี
คุณก็
จังเลย
ต้องมี
ส่งศิลปินหน่อยสิอ่
อืม
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงนี้มาจากก้นบึ้งลึกๆในหัวใจ
า
อ่า
ที่ผู้ชายคนนี้อยากจะส่งความสุขให้กับทุกคนในการทำกับข้าวอาหาร
อืม ครับ อ่า
<laughs> ถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับเขาคนนี้ครับ
ครับ
เบียร์วัชสันต์ครับผมแม่
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวคุณเรียกชื่อผมให้มันถูกต้องด้วย
no no
อะไรอีกอะ
เออ
ผมชื่อว่าเบียร์คันหิม
อะไร อ๋ออ่ะเบียร์คันหิมครับผ
อ๋อนั่นก็คือเบียร์
ม
เบียร์คิมพัน
คิม อ้า
เราจะทอดไปนะฮะแล้วก็ร้องไปด้วยอ่ะนะ เฮ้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  หลอกกว่าพี่ไม่มีแล้วน้องอ่ะหลอกกว่าพี่ไม่มีแล้วน้องหลอกกว่าพี่ไม่มีแล้วน้องน้องอย่าไปมองใครนอกจากพี่โอ้ หล่ออย่างแรงเลยครับเราเนี่ย หล่อตั้งแต่กำเนิดเทแต่เกิดไม่มีที่ติ หล่อไม่บรรยะบรรยังหล่อทิ้งหล่อควางหล่อคันหัวกะทิ หล่อเต็มที่ไม่ปราณีใคร หล่อควายล้มหล่อเสียจนวัวตายหล่อถล่มทลายหล่อกว่าปลาไหลเป็นกลองหล่อกว่าพี่ให้ยะไม่มีแล้วน้องหล่อกว่าพี่ไม่มีแล้วน้องหล่อกว่าพี่ไม่มีแล้วน้องน้องอย่าไปมองใครนอกจากพี่ โอ้ คนอะไรมันหล่อแบบนี้เนี่ยโอ้โห หล่อแต่ยังไรคู่ที่พี่เล็งอยู่ก็แค่เธอนะนี่ ขยับมาใกล้ๆมามาตกลงจะจีบนะได้โปรดการดาอย่าเดินหนี หล่ออย่างนี้แถมยังจริงใจ ไอ้ส่วนนิสัยก็เป็นคนดีเอาพี่ไปกอดที่เชื่อพี่สิไม่แบดบอยโอ้ยคนมันรอรักเดียวที่รอสาวต่อจะวอไม่เนื้อกรอยยิ้มให้พี่หน่อยพี่หล่อยังคอยเกี่ยวก้อยกับน้อง จุ๊บ โอ้คนมันหล่อช่วยไม่ได้ทำไงดีอ่ะเออเออเออ หล่อแต่ยังไรคู่ที่พี่เล็งอยู่ก็แค่เธอนะนี่ ขยับมาใกล้ๆมามาตกลงจะจีบนะได้โปรดการได้อย่าเดินหนี หล่ออย่างนี้แถมยังจริงใจ ไอ้ส่วนนิสัยก็เป็นคนดีเอาพี่ไปกอดที่เชื่อพี่สิไม่แบดบอยโอ้ยคนมันรอรักเดียวที่รอสาวต่อจวอไม่เนื้อกรอยยิ้มให้พี่หน่อยพี่หล่อยังคอยเกี่ยวก้อยกับน้อง มารักกับพี่หน่อยพี่หล่อยังคอยเกี่ยวก้อยกับน้องหล่อกว่าพี่ให้ยะไม่ไม่เล่าน้องให้ยะหล่อกว่าพี่ไม่ไม่เล่าน้องหล่อกว่าพี่ไม่ไม่เล่าน้องน้องอย่าไปมองใครนอกจากพี่ โอ้ ใครๆก็บอกว่าพวกเราเนี่ยโอ้ หล่อจังเลยอ่ะหล่อมากเลยอ่ะหล่อที่สุดเลยอ่ะทำไมหล่อแบบนี้
โอ้ย
หล่อสุดๆเลยอ่ะ
อะไรมันจะขนาดนั้น
สวยงามมากเลยอ่ะเฮ้ยมัน
ดีไหมคุณเบียร์
เพราะเสียงเพลงของเขาทำให้ไก่ออกมาน่ารับประทาน
หล่อ อ่ะ ใช่ไก่มันหล่อมากเลยอันนี้ตัวผู้แน่นอนเลย
คุณผู้ชม
ทำไมล่ะฮะ
อ่ะ
เออ
ตัวผู้ไงมันหล่อไง
อ๋อ
อ๋อ อ่ะคุณผู้ชมครับนี่แหละครับผมผลงานของพวกเรานะครับผมทอดไก่เสร็จเรียบร้อยแล้
เออ เย้
ว อื
อะไรยังอะไรยังไม่หมดอ่ะ
ม เราจะต้องแบบเพิ่มรสชาติการกินไก่
ยังไม่แซ่บไง อ่
เพิ่มอะไร
วิงแซ่บนี้
า
อ่ะ
ให้มันมีรสชาติมากขึ้นคุณไม่เห็นเหรอเนี่ยผงเนี่ยสามผงเนี่ยสามผงเนี่ย
ผงอะไรอ่ะ
เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้คือผงอะไรเนี่ยอันนี้คือผงอะไรวะ
อันนี้คือผงซีดซีดเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผงแซบ
อันนี้ผงแซ่บ
อ๋อ
อันนี้ผงแซบอันนี้คือชีสครับแล้วก็
ครับ
ปาปริก้า
อันนี้ผงปาปริก้าอันดับต่อไปเนี่ยผมนะจะเอาไก่เนี่ยใส่เข้าไปในกล่องก่อน
ใส่กล่องอ่
ใส่ไปใน
ใส่ไปในกล่อง
า
กล่อง
ก่อนเอาคุณอยากกินรสชาติไหนก่อนดีคุณ
เอาเอาแซ่บๆ
เอาแซ่บ
เอาแซบก่อน
ครับ
เอาแซ่บที่สุดเลยถ้าแซ่บที่สุดจะเป็นปาปริก้ามาว่า
เลยใช่ไหมนี่ อันนี้ใช่ไหม
เอาใส่เข้าไปแล้วแล้วยังไงอ่ะ
อ่า อ่าอย่างนี้นะอ่าหน้าที่ของคุณคุณปิดฝาแล้วคุณยาว
ยาว ยาวดีๆนะ เอออ่ะแซบแซบผงแซบผงแซบ เนี่ย
คุณเบียร์คุณยาวเบียร์คุณยาว
เซ็กซี่ไหมเซ็กซี่ไหม
เฮ้ยเซ็กซี่ที่สุดเลยอ่ะ
อันนี้มันคืออะไรอ่ะเปิดฝาเปิดฝาเปิดฝาอันนี้มันคือวิงแซบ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 
อันนี้
เหลือเหลือผงชีสไง
เอาเอาใส่ให้หมดเลยจี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อีกอันนึง
อีกอันนึงไม่ได้
ทำไมอ่ะ
รอก่อนอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อยากชี้ชี้
ตึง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 
สี่หกเอียวสี่หกเอียวต่ำ
ตึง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 
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบสอง
ไม่ใช่เฮ้ยผมว่าไม่แน่เอาลุ้นลุ้น
ลุ้นลุ้นลุ้นเฮ้ย
หนึ่งสอง
เฮ้ยซีดเพียวเพียวอ่ะ
โตเต้ว่าไงบ้างเห็นแล้วเนี่ย
เอออันนี้เหรอ
โตเต้คิดว่าไง
ผมยังไม่เป็นมานั้นอ่ะคุณไม่ถูก
โอ้
ยแล้วไม่เดี่ยวอ่ะ
อันเนี้ย
ใส่เดี่ยวเหรอ
อ่ะเร็วหนึ่งสองสาม
จึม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 
โอ้นี่แบบมิกเลย
จึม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 เฮ้ยมีรสชาติยังไงวะ
เออเป็นมีเป็นมี
อยากกินแล้ว
เอออ่ะ
มีรสชาติยังไงอ่ะ
นี่เลย
เฮ้ยสีสวย
ก็ได้อยู่นะอ่ะให้อาเบียร์กินแล้วให้อาเบียร์ลอง
เบียร์ชิมมี
เออใส่ผงเยอะๆ
อ่ะอันนี้
เบียร์เบียร์ไม่กินไก่มันกินผงมันชอบ
เออเบียร์กินผงก่อน
เฮ้ยเรากลัวเรากินน้ำทั้งวันน่ะเรากลัวผมเราร่วงอะเธอ
ไม่มีอะไรร่วงมากกว่านี้แล้วเอางี้เบียร์ก่อนก่อนกินก่อนกินเนี่ยชิมผงก่อนว่ารสชาติมันเป็นไงเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเออมันขายได้ไหมแบบนี้
รถรถไฟมารถไฟมา
ซูมเลยซูมเลยกินเลยกินเลย กินเลยอุ้ยอร่อยมากเลย
ทำเพื่อคลิป
สุดยอด
น่ารักมากครับ คลิปนี้เชื่อเลยว่าเป็นกระแสในไวรัลแน่นอน
เยี่ยม
เป็นไวรัล
ทำไวรัลไวไวรัล
เฮ้ยเธอเกินไปอ่ะ
เบียร์เร็วๆกิน
เพื่อยอด
อ่ะเพื่อเชิญจะเบียร์อันเนี้ยไม่เดี๋ยวจะหาว่าให้กินแต่ผง
กินได้เหรอ
หนึ่งสองสาม
งับงับโอ้โหโอ้โหพวกคุณ
อร่อยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทำเพื่อน้องสุดยอดเราทำเพื่อน้องเห็นไหมล่ะ
มันจะเป็นยังไงเนาะ
มันเป็นเป็นอย่างนี้แหละ
เราเราต้องบอกเขาว่าเขาคือสุดยอดปรมาจารย์ในเรื่องของการกินอยู่แล้วน้องเบียร์น้องดีเจเบียร์
โอ้ดีไหมฮะ
และอธิบายด้วยรสชาติว่ามันเป็นยังไง
พูดพูด เป็นคอนเซปต์นี้
เขาอย่างนี้อยู่แล้ว
เราจะได้แบบให้รู้
วันนี้ไม่มีการทำโทษไม่มีการแข่ง
สุดยอด
แต่กูเหมือนโดนทำโทษเลย กูเหมือนโดนทำโทษเลยอะ
พูดดีว่าอร่อยไหมอร่อยไหมสามสามรสรวมกัน
อร่อย
mix and match นี้
เป็นไงอะ
ผม
อยากจะบอก
รสชาติต้องดี
เออเอาดิเอาดิ
อร่อยกลมกล่อม
ต้องร้องเพลงนี้เลยเพลงนี้เขาดังมาก
ว่า
ต้องร้องเพลงนี้เพลงนี้เขา
เพลงอะไรพูดมาเลยพูดมาพูดมา
ร่อยอย่างแรงร่อยอย่างแรงน้องนี่ร่อยอย่างแรงร่อยอย่างฮู้ร่อยอย่างฮู้น้องนี่ร่อยอย่างแรงร่อยอย่างแรงร่อยอย่างแรง
ต้องนี่รออย่างแรง
นี่ก็คือเป็นเมนูที่ฉลองปีใหม่สังสรรค์ได้อร่อยเลยครับ
เยี่ยมยอดมานี่คือเมนูนี้ที่มีชื่อว่า
ไก่ทอดวิงซ์แซ่บ
โอ้ได้เวลาแล้วคุณ
วิธีการทำก็ง่ายมากแล้วก็ได้เวลาแล้วด้วย
ใช่แต่ตอนนี้ต้องขอบคุณ
อะไร
สำหรับ Agro Healthy ด้วย ทั้งผลิตภัณฑ์ฟ้าใสคอลลาเจนพลัสดูแลในเรื่องของผิวพรรณข้อต่อต่างๆเออนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือคาคาล่า
ใครที่อยากจะดูแลสุขภาพเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกระดูกนี่เขาเน้นเลยนะ
ครับผม
ช่วยได้เพื่อสุขภาพทั้งระบบทั้งร่างกายด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมสามารถที่จะเข้าไปดูเพิ่มเติมสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อได้ที่เบอร์ของ Agro Healthy ก็ได้ผ่านทาง Facebook หรือว่าผ่านทาง ไลน์ของ Agro Healthy นะครับ
ครับผม
ครับผมอ่ะช่วงนี้ได้เวลามากินกันแล้วมาปาร์ตี้กันแล้ว
เออดีใจจังเลย
ดีใจจังเลย
ดีใจจังเลย
สวัสดีวันปีใหม่
ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปปาร์ตี้พร้อมๆกันเราจะปิดกับการที่เราจะปาร์ตี้กันดีกว่าในวันนี้นะและติดตามสำหรับใน อี พี หน้านะฮะว่าเราจะมีเมนูอะไรพร้อมกับศิลปินที่จะมาเจอเจอสำหรับในครั้งต่อไปจะเป็นใครกับร้องรำทำกินวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเลย เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เป็นวิงแซ่บ
เฮ้ย
อันนี้วิงแซ่บ
เชื่อไหมแค่นี้ยังเค็มเลย
แล้วหอยเบียร์กันขนาดไหนวะ
เฮ้ยเบียร์กินได้ยังไงวะ
จริงๆแล้วมันต้องใส่ไม่ต้องเยอะก็ได้เนอะ
เฮ้ยอย่าใส่เยอะนะเธอนี่คนดูเธออย่าใส่เยอะนะตาย
ตาย
ไม่ใส่กันเยอะเนาะ
เก็บเนี่ย
หน่อยหน่อยเฮ้ยแต่ไก่ทอดดีนะ